นี่เราขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสอง ได้สบาย แม่ออกกำลังกาย
นกแก้วเลิฟ
เห็นแล้ว
ไม่สวยเนาะ สวยอ่ะ
หน้าตามมุมดิ
ไหนลูก โอ้อันนี้ปลาเทพา เมื่อกี้เราไปดูปลาเทโพอันนี้เทพา เนี่ยมันก็สวยแปลกนี่ มาเทพา เนี่ยปลาเทพา ปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงินสวยจังเลยเนี่ย
อะไร
ปลาน้ำเงิน อ่อนไหนไม่เห็นมีเลยนู่นอยู่ข้างในอ่ะ โอ้เราไม่เห็นไงเลย นี่ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนไม่ใช่ปลาแดง คือปลากระสง นี่ปลากระสง
พ่อนี่พ่อจะให้ดูตัวนู้นเนี่ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันซ่อนมันแอบอยู่ที่
นาเขาอุ้มแค่นี้เองอุ้มแค่นิดเดียว
ไม่เอาปล่อยมันปล่อยมัน อันนี้ปลากระสงใช่ มันก็เรียกปลาแปบควาย ลูกโอ้โห
หนูเพิ่งอ่านตรงว่ะ
ปลายี่สกไทยโอ้โหใช่เลย จำแม่นนะ ย่ายังไม่
ดู
โอ้ปลาอะไรนะ ปลาชะโดโอ้โห
ตัวใหญ่
ปลาชะโดปลาแมลงภู่ตัวมีไหม ไม่เห็นเห็นมีปลาชะโดตัวเดียวตัวใหญ่ใช่ไหมลูก ปลาเขาดำปลาทุกปลายี่หุบ ปลาเขาดำลูกปลาเขาดำตัวใหญ่ นี่ เขาดำ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โห เขาจะถ่ายรูปมั้งพี่จะถ่ายรูป ปลาแรดเผือกรู้แล้ว เนี่ยปลาแรดเผือกลูก อันนี้ปลาตะเพียนเผือก เห็นไหมดูตัวใหญ่ๆก่อนสิ เข้าไปดูให้ชัดนี่ ตะเพียนปลาอะไรนะพี่เอื้อ อ๋อปลาตะเพียนใช่ใช่โอ้โห ตามพี่ตลอดเลย <laughs> อ๋อปลาตะเพียนอ่ะไปพี่เขาจะถ่ายรูป เนี่ย ปลาฉลามหางไหม หางมันอาจจะดำก็ได้เรียกปลาฉลามหางไหมแต่สวยนะตัวเล็ก ปลาแรดโอ้ นี่ดูปลาแรด ดูปากก็ดูปากดูปาก <laughs> ดูปากสิเนี่ย เนี่ย เออบาอิวได้ <laughs> เอวดูปากนี่ โอ้ยแล้วตาโปนด้วยพี่เอื้อดูตานี่ เออปางข้างโปน นี่ปลาแรด เออนี่ปลาสะ ตือ ตัวมันแบนๆคล้ายๆกันไงแต่ตัวมันดำ นี่ปลากายปลากาย เออนี่ปลาอะไรลูกปลาอะไร เออ นี่อันนี้ปลา แคะวัว เออดูหน้ามันอาจจะเหมือนวัวก็ได้มั้ง นอนนิ่งเลยไม่ลุกเลย อ๋อมันอาจจะมีลายวัวใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นลายวัว เขาเรียกปลาแคะวัวฮะ อะไรเขารวมกันหมดมั้ง
ปลากดทองคำ
เออปลากดทองคำแล้วก็ ปลาอะไรหลายอย่าง
ปลาตะเพียนเผือก
ปลาตะเพียนปลาสังขวาสอยู่ในนี้รวมกันหลายตัวปลากดทองคำอย่างนี้ตัวจะเหลืองๆปลาตะเพียนเผือกคืออันนี้แล้วก็ปลาสังขวาสตัวเล็กๆ เทโพ ปลาสวาย ปลากระแห อยู่ในนี้ ไปเสร็จแล้วเราดูครบแล้ว ตอนนี้เรากลับบ้านแล้วนะ ไปเสร็จแล้วออกแล้วค่ะ